คือมันเป็นความบังเอิญมากๆ แล้วมาโฟกัสเรื่องหอยอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้ แล้วก็พออ่านแล้ว เฮ้ย มันใช่เลย ก็เลยไปเปิดตำราแล้วก็มานั่ง short note ไว้ แอมโมไลท์กับแอมโมไนท์ บางคนอาจจะคุ้นชื่อแอมโมไนท์เนาะ แอมโมไนท์คือหินตระกูลหอยทั้งหมดเลย Fossil หินตระกูลหอย ไม่ว่าจะเป็นหอยแบบนี้ หรือหอยแบบอื่นๆ ที่เราเห็นในรูปในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็แบบนอติลุสนี่ก็เรียกแอมโมไนท์เหมือนกัน คุณสมบัติคล้ายๆกัน เอ่อ สั้นๆจะประมาณว่า มันคือตัวเดียวกัน เขาใส่ชื่อให้แตกต่าง ตรงตรงความแวววาวเห็นไหม มันจะมีเกรดหนึ่งที่แบบแวววาวไปทั้งตัวเลย ไปทั้งผิวหนังอย่างนี้เลย แล้วเขาเขาจะตัดเอาเฉพาะผิวมันนิดๆหน่อยๆเนี่ย เป็นมาทำเป็นจี้ห้อยคอ มาทำเป็นหัวแหวน มาทำเป็นอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือเกรดที่เรียกว่าแอมโมไลท์ จะมีสีสันเยอะแยะมากมาย ไปค้นในอินเทอร์เน็ตนะครับคำว่าแอมโมไลท์จะหมายถึงอย่างนั้น แอมโมไลท์ L I T E light จะหมายถึงเกรดที่แวววาวอย่างนั้นนะครับ แต่ก็คือมาจากหอยเดียวกัน เพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานแล้ว มันก็คือ Fossil ของหอยเขาเรียกว่าแอมโมไนท์แต่ว่าเกรดที่ผมถืออยู่เนี่ย ก็เป็นเกรดที่ไม่ขี้เหร่มีความเป็นแอมโมไนท์และและมีแอมโมไลท์ปนอยู่ด้วย ก็คือมีความเป็น light ความสว่างไสวของความแวววาวนั่นแหละอยู่ด้วยแอมโมไลท์ถ้ามันเหลือบสีนะเห็นไหมสีออกเหลืองหมายถึงเรื่องความโฟกัสที่เรื่องความร่ำรวย ออกเขียวหมายถึงเรื่องปัญญาความเป็นผู้ประกอบการ อันนี้อันนี้หมายถึงว่าอะไรนะ entrepreneurship ภาษาไทยน่าจะหมายถึงการเป็นเถ้าแก่เจ้าของกิจการ การเป็นผู้บริหารธุรกิจอะไรเงี้ยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ถ้าสีแดงเรื่องพลังกับเรื่องการเจริญรุ่งเรือง ถ้าสีส้มความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ความเรื่องของทางเพศอะเรื่องความใคร่ความอะไรอย่างเงี้ย สีน้ำเงินสีหมายถึง peace แล้วก็ health ก็คือความสงบแล้วก็สุขภาพตะกี้เขาบอกว่าเขาอยากได้ออกสีฟ้าม่วงใช่ไหม ในนี้มันไม่บอกสีม่วงนะ แต่ว่าฟ้านั่นก็คือน้ำเงินนี่แหละหมายถึงความสงบและสุขภาพ ม่วงน่าจะเรื่องของจิตวิญญาณนะ ถ้าเดาไม่ผิด เดี๋ยวมันจะมีแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งดูเลยว่าตัวไหนมันเหลือไปทางไหนนะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้ออกออกสีแดงเนาะ ชมพูก็คือแดงส้มนั่นแหละอ่ะโอเค อันนี้อันนี้ตกลงแดงส้มตัวนี้ ตัวนี้ล่ะ อ่า ตกตกตก ตัวนี้ก็จะเป็น หาไม่เจอ น่าจะเป็นออกส้มเนาะ ฝั่งนี้ล่ะ โอ้อันนี้ออกม่วง อันนี้ออกม่วงครับ เห็นไหม แถวๆเนี้ย ออกม่วงนะ มันจะไม่เยอะมาก แต่มันเห็นเป็นม่วงนะ ตัวนี้ออกม่วง เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อน ถ้าม่วง แยกออกไว้ให้ให้ไว้ก่อนนะครับ เผื่อหาไม่เจอจะได้เอาตัวนี้ให้นะครับ แป๊บหนึ่งต่อไปต่อไป นี่ยังพูดไม่ถึงไม่จบเลยนะ ยังไม่ถึงไหนเลย หาให้เขาก่อน อันนี้ออกส้ม ออกส้มเรื่องเอ่อเรื่องอะไรนะ ความคิดสร้างสรรค์เรื่องเอ่อเสน่ห์เสน่ห์ทางด้านทางเพศอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแอมโมไลท์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของกระตุ้นจักระที่หนึ่งสองเรื่องความมีเสน่ห์เมตตามหานิยมเรื่องอะไรอันนี้หลายสีนะมีม่วงมีส้ม แต่ว่า ปนๆกันอยู่ มีม่วงด้วยส้มด้วย เกรดที่มีแวววาวอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยจะเจอบ่อยนะบางบางเกรดก็คือจะเป็นด้านๆไปเลยมองหาไม่มีไม่มีสักกระสีเดียวเลยอย่างเงี้ยนี่นะครับอันนี้มีม่วงนิดนึงม่วงส้มเนาะ เก็บไว้ก่อนไว้ตรงนี้ อันนี้ผมไปเลือกมาเองราคาแพงกว่านิดนึงแพงกว่าเขานิดนึงแต่ว่าผมได้ความเป็นแวววาวมาโอ้อันนี้ชัดเจนสีส้ม แดงชัดเจนนะครับ อันนี้เครื่องอะไรส้มแดงเนี่ย ความคิดสร้างสรรค์ด้วยพลังทางเพศด้วยแล้วก็เอ่อแดงก็คือพลังการเจริญรุ่งเรืองเนาะ อย่างนี้นะ ออกแนวแดงส้มเนาะก้อนนี้นะโอเคต่อไป มีอีกสองก้อน โบราณสักครู่สีอะไรวะ สีชมพูสีส้ม แล้วก็ ออกม่วงตรงนี้ด้วยตัวสุดท้าย อุ้ยเหมือนจะเป็นม่วงๆตรงนี้ แล้วก็มีสีรุ้งตรงนี้แวบๆด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ ใช่ใช่ไหม มีม่วงตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้จะเป็น ตรงนี้เป็นรุ้งๆใช่ไหม
เป็นลุงออกหนึ่งออกลุงลุงแดง
มีรุ้งหลายหลายอันเลยนะครับหลายแถบเลย ม่วงรุ้ง แล้วก็อะไรอีก ออกม่วงออกรุ้งออกคือหลายสีก้อนนี้จะหลายสีที่สุดนะนั่นนี้มีทั้งแดงทั้งส้ม ทั้งอะไรอีกอ่ะ โอ้มีรุ้งรุ้ง รุ้งเยอะมากเห็นไหมตรงขอบขอบตรงเนี้ยเป็นครบทุกสีนะครับ นี่แหละหินเจ็ดสีตัวจริงคือก้อนนี้ใครได้ก่อนก็เอาไปก่อน <laughs> ใครตัดสินใจก่อนได้ก่อน อ่ะต่อต่อ ในเกรดที่มีความแวววาวผมบอกไปแล้วเนาะสีต่างๆมันก็จะมีพลังงานไปคนละเรื่องกัน การ healing ของมันนะ มันจะเป็น มันจะเป็นหินแห่งการ overall well-being ก็คือ ความความอยู่ดีมีสุขโดยรวมคือสุขภาพดีโดยรวม เรื่องของ ความมีอายุยืนยาวแล้วก็ ควบคุม เมตาบอลิซึมของเซลล์ในร่างกายลดความเครียดลดการเจ็บปวดจากการคลอดหมายถึงว่าเวลาเราคลอดมันจะมีการเจ็บปวดเยอะใช่ไหมล่ะไอแอมโมไลท์นี่จะช่วยให้เรา เจ็บปวดน้อยลง ลดลดกระดูกอักเสบ เอ่ออะไรนะเสียงในหูอื้อๆเวลาคนอายุมากๆแอมโมไลท์มันจะช่วยลองทำสมาธิกับหินแล้วก็โฟกัส ในเรื่องที่เราต้องการเช่น มันมีคุณสมบัติเยอะแยะมากมายที่ผมอ่านมาแล้วใช่ไหมล่ะ ให้เราโฟกัสเรื่องที่เราต้องการเช่นสมมติเรากำลังมีปัญหาเรื่องเสียงอื้อๆในหูเนี่ยแล้วก็เอามากำไว้ในมือหรือมาตั้งไว้ข้างหน้าเราแบบเนี้ย แล้วก็อ้าวโฟกัสที่คุณสมบัติเสียงอื้อในหูให้มันหายไปแล้วก็ตามแต่นะครับประมาณนี้แหละ ทำสมาธิกับหินแล้วก็ ต่อไปนะกระตุ้นพลังกุณฑลินีได้ด้วย เอ่อแม้ว่าท่าน ท่านจะ ท่านจะไม่สนใจเรื่องทางเพศเรื่องอะไรแล้วก็ตามแต่แต่ว่าการไหลขึ้นของพลังกุณฑลินีเนี่ยคือสิ่งที่จำเป็นต่อการตื่นรู้ด้วยนะต่อการมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงด้วยนะ ต่อการทำงานที่ดีของอวัยวะต่างๆด้วยนะเพราะฉะนั้นมันก็จะกระตุ้นให้ให้ให้ค่อยๆไหลขึ้นมาด้วยความสมดุลนะครับกุณฑลินี แล้วก็ กระตุ้นความทรงจำระดับเซลล์ด้วยอันนี้คือแอมโมไลท์แบบที่มีความแวววาวนะครับ ในในแง่ของฮวงจุ้ยแอมโมไลท์เนี่ย เขาเรียกว่าหินเจ็ดสีแห่งความ มั่งคั่งร่ำรวยกระตุ้นพลังชี่ทั่วร่างกายแล้วก็แล้วก็กระตุ้นพลังชี่ของสถานที่ที่มันไปตั้งอยู่ด้วยเช่นเอาไปตั้งในห้องในบ้านพลังชี่ก็จะถูกกระตุ้นให้ไหลเวียนเข้ามามากขึ้นอันนี้คือการปรับฮวงจุ้ยที่ดีแล้วก็มีไว้ในบ้านจะนำพาความมั่งคั่งและสุขภาพพลังชีวิตความสุขมาให้คน มาให้ให้ให้เรานั่นแหละช่วยให้กิจการเจริญรุ่งเรืองว่างั้นนะสวมใส่ถ้าเราเอาเป็น ก้อนเล็กๆสวมใส่ผู้สวมใส่จะมีเสน่ห์ดึงดูดโดยเฉพาะเรื่องทางเพศเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่โฟกัสมันก็โฟกัสที่เรื่องอื่นไปนะครับ ช่วยให้หัวใจเต้นสม่ำเสมอ รักษาโรคเกี่ยวกับความเสื่อมสภาพของร่างกายต่างๆเช่นเป็นเรื่องกระดูกเสื่อมกระดูกอะไรมันจะมี part ตรงนี้ที่เกี่ยวกับกระดูกต่างๆนานาผมผมข้ามไปมาที่ตรงนี้ก่อน เอ่อช่วย ทำให้กระโหลกศีรษะ หูชั้นในปอดแขนขาทำงานปกติดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนี่คือแอมโมไลท์ แล้วก็ activate metaphysical power และการท่องมิติมันจะออกแนวช่วยเรื่องทางจิตนะครับ คือการตื่นรู้การหยั่งรู้ตาที่สาม metaphysical power หมายถึงทางด้านนี้การอ่านใจคนได้อะไรเนี่ยออกแนวทางจิตจิตทั้งหลายแหละ ไม่โฟกัส ลายมือเราอ่านไม่ออกหรือไงว่ามันไม่โฟกัสให้เนี่ย จะดีที่สุดถ้าวาง วางที่โซมาจักระโซมาจักระคือตรงท้ายทอยนะแล้วก็ตาที่สามเพราะฉะนั้นก้อนเล็กๆเนี่ยเราสามารถที่จะวางตาที่สามกระตุ้นตาที่สามได้ เป็นสัญลักษณ์ของการครบวงจรตรงนี้สำคัญ มันเป็นหินที่ช่วยเปลี่ยนพลังงานลบให้เป็นพลังงานบวกได้มันก็เลยช่วยเรื่อง ลดความเครียดผ่อนคลายสมาธิพวกนี้ได้ ในทางในทาง พลังงานของมันน่ะด้วยความที่มันเป็นหินที่อายุเป็นล้านล้านปีน่าจะประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย ล้านปีนะครับตัวนี้ สี่ถึงห้าร้อย ล้านปี เพราะฉะนั้นความเก่าแก่ของมันมันจะเก็บข้อมูลข่าวสาร ข้ามภพข้ามชาติเอาไว้ให้เรา ข้อมูลข่าวสารตั้งแต่อดีตชาติตั้งแต่สมัย สี่ร้อยห้าร้อย ล้านปีที่แล้วเอาไว้ในตัวมันเอง แล้วก็ อีกกรณีหนึ่ง ที่เขาบอกว่า มันสามารถ เปลี่ยนพลังงานลบเป็นพลังงานบวกได้ ความเป็นวงๆของมันเนี่ย มันจะหมายถึง มันจะดูดพลังงานลบเข้าไปแล้วก็พ่นพลังงานบวกออกมา เพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่มันอันหนึ่งเอาตั้งไว้ในบ้านตั้งในอะไรเนี่ยเขาเชื่อว่ามันจะไปดูดพลังงานลบเข้าไปตรงก้นก้นหอยมันเนี่ยแล้วก็ไปพ่นเปลี่ยนเป็นพลังงานบวกออกมาทางทางปลายของมันนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนเวลาเขาเลือกหอยเขาจะก็จะถามผมว่า มันวนทวนเข็มนาฬิกาหรือวนตามเข็มนาฬิกาอาจารย์ ผมก็ต้องมานั่งดูว่าอันนี้มันทวนหรือ ทวนหรือตามวะเนี่ยอย่างเงี้ยทวนเข็มนาฬิกาเขาบอกว่าต้องทวนเข็มนาฬิกาถึงจะดีอะไรเงี้ยเขาก็จะ ก็ถือตัวนี้เลยประมาณนี้นะครับ เพราะว่าทวนเข็มหมายถึงว่าการ พ่นพลังงานบวกออกมาดึงพลังงานลบเข้าไปอะไรเงี้ย แล้วแต่นะครับแล้วก็ ด้วยความที่เป็นสไปรัลดิมันจะหมายความถึงเอ่อ การ วิวัฒนาการอย่างไม่จบสิ้นของมันนะครับ อะไรอย่างเงี้ย เรื่องราวแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะมีความเป็นสไปรัลอยู่ตรงนี้ของมันเหมือนกันหอยทุกอย่างจะมีสไปรัลแต่ว่ามากน้อยต่างกัน ของตัวพวกนี้ก็จะมีความแวววาวที่แตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้นอติลุสที่ไม่ไม่แวววาว ที่สำคัญนะมันช่วยเพิ่มพลังชีวิตให้กับเรา เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ตายไปแล้วแล้วก็สัตว์เนี่ยจะมีพลังชีวิตอยู่ในตัวเองอยู่แล้วแล้วก็เมื่อกลายเป็น Fossil มาพลังชีวิตมันจะเยอะมากนี่คือเหตุผลหนึ่งที่แอมโมไลท์หรือแอมโมไนท์มันเพิ่มพลังชีให้กับผู้สวมใส่ แล้วก็ให้สถานที่หรือให้ให้บ้านบ้านเราบ้านเรือนเราได้มันก็เลยใช้ปรับฮวงจุ้ยได้เพราะว่าพลังชีในตัวมันจะเยอะมากว่างั้นเถอะมันจะมันจะส่งพลังบวกออกมาพลังชีออกมา เพิ่มพลังชีวิตให้กับเราแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งความทนหดอดทนแข็งแรงทนทานร่างกายให้กับเรา รักษาโรคเกี่ยวกับหูเกี่ยวกับปอดเอ็นข้อต่อกระดูกโรคเกี่ยวกับความเสื่อมต่างๆเช่นข้อเสื่อมกระดูกพรุนกระดูกแตกความดันโลหิตสูงพวกนี้นะครับมันจะเกี่ยวข้องกับคนอายุเยอะๆทั้งนั้นแหละนะครับเพราะว่ามันเกิดจากความเสื่อมเพราะว่านี่อย่าลืมว่าเมื่อสักครู่เราบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับการมีอายุยืนยาวการทำงานของ อะไรนะการฟื้นฟูการนำพาพลังชีวิตเข้าสู่ร่างกายเราประมาณนี้นะครับลดความเครียด ไปแล้วเนาะ เป็นหินจักระที่หกเปิดตาที่สามช่วยเรื่องความสามารถทางจิตต่างๆนานาพูดไปแล้วเนาะ เออแล้วก็ด้วยความที่มันอายุตั้งสี่ห้าร้อยห้าร้อยล้านปีมันจะ มันจะ absorb Cosmic Energy เอาไว้เยอะมากแล้วก็มันจะมา ส่งพลัง พลัง Cosmic Energy เนี่ยออกมาสู่สถานที่ออกมาสู่บุคคลที่ที่อยู่ใกล้มันนะครับ ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้คือ ใครจะเข้าใจไหม use อันนี้ for for นะ ลืมใส่ตัว R use for activating life path energy life path energy ตรงนี้แปลว่ามันจะทำให้ดวงเราดีขึ้นหนุนดวงกระตุ้นดวงเรา ผมก็ไปเปิดคำศัพท์ในอินเทอร์เน็ตว่า life path energy คืออะไร ก็ไปเจอคำหนึ่ง ไปเจอคำว่า life path number เขาจะมีวิธีการคร่าวๆ อันนี้คือมาจากพิทาโกรัส พิทาโกรัสคือนักคณิตศาสตร์ ชาวกรีกชาวอียิปต์นี่แหละ ชาวกรีกมากกว่า สมัยโบราณนะครับ มีวิธีการคำนวณคร่าวๆว่า ใช้วิจารณญาณในการเชื่อหรือไม่เชื่อเองนะครับคำว่า life path number มันจะเอาวันเดือนปีเกิดของเรามาบวกกันมาบวกกันเป็นตัวเลขเดียวๆ เช่น ผมเกิดวันที่ สิบห้า เมษายนอย่างเงี้ยก็เป็นหนึ่งบวกห้าบวกกับสี่เมษาคือสี่แล้วก็ปีพศเกิดของผมคือเป็นเป็นคศก็เป็นหนึ่งเก้าเจ็ดสองอย่างเงี้ยก็หนึ่งห้าบวกสี่บวกหนึ่งบวกเก้าบวกเจ็ดบวกสองเนี่ยลองทำดูนะ แล้วก็ได้ตัวเลขออกมาเท่าไหร่ ให้บวกกันต่ออีกจนกลายเป็นตัวเลขโดดๆตัวเลขเดียว อย่างเช่นผมได้ยี่สิบเก้าอย่างเงี้ยยกเว้นว่าถ้าบวกกันแล้วได้สิบเอ็ดก็ปล่อยไว้อย่างนั้น ได้ยี่สิบสองปล่อยไว้อย่างนั้น ได้สามสิบสามปล่อยไว้อย่างนั้นอย่างเงี้ยมันก็จะบอกว่าเอ่อของผมได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สองบวกเก้าได้สิบเอ็ดอย่างเงี้ยก็เขาจะมามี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 คำพยากรณ์คร่าวๆให้ว่า คุณเกิดมาพร้อมกับรหัสสิบเอ็ดแล้วหน้าที่คุณบนโลกใบนี้ที่คุณต้องการมาทำคืออะไรบ้าง มันจะเขาเรียกว่า life path ก็คือเส้นทางชีวิตวิถีชีวิตว่าเถอะว่าเราต้องการมาทำอะไรบนโลกใบนี้คร่าวๆอย่างเงี้ย อันนี้คือพิทาโกรัส มันจะเป็นศาสตร์ทางตะวันตกนั่นแหละ บ้านเราไม่รู้เขาจะเรียกเรียกว่าอะไรนะ ไอแอมโบไลเนี่ยมันช่วยปรับวิถีชีวิตเราให้สูงส่งขึ้น ถ้าบ้านเราภาษาบ้านเราน่าจะเรียกหนุนดวงหรือปรับดวงอะไรก็ตามแต่ให้มันออกแนวดีขึ้น ก็ก็สอดคล้องกับศาสตร์ที่เขาพูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยเมื่อสักครู่นี้ว่าช่วยเสริมฮวงจุ้ยปรับฮวงจุ้ยนู่นนี่นั่นก็ว่าไปเพราะว่าพลังชี่มันดูดซับพลัง cosmic อะไรไว้มากมายแล้วก็ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับนี่นี่คือเรื่องของ Fossil ต่างๆนานามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ รหัสสิบเอ็ดของ life path ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้จะหมายถึง เกิดมาเพื่อมาเรียกว่าอะไร เป็นส่วนหนึ่งของแสงสว่าง แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของของคนที่มาช่วยกระตุ้นการตื่นรู้ของของผู้คนบนโลกใบนี้อะไรประมาณนี้ซึ่งก็ตรงกับที่ตัวเองทำอยู่แล้วนะครับแม้ว่าคนบางคนก็จะไม่เข้าใจแล้วก็จะมาด่าเราอยู่ก็ตามแต่นะครับก็ช่างเขา <laughs> โอเค ตามนี้นะครับจบสักทีเรื่องหอย ที่พยายามเล่าต่างๆนานาให้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวก็จะไปให้ครบทุกตัวนั่นแหละ เห็นทุกชนิดที่เรากำลังจะที่เรามีการขายกันอยู่เนี่ย เราจะไปให้ครบทุกตัว